จะมาพูดถึงในเรื่องของการขุดช่วงนี้แล้วกันก็คือช่วงฤดูฝน ช่วงนี้เรายังไม่ค่อยได้รับงานเท่าไหร่ แต่ทำไมเราถึงมารับงานตรงนี้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นดินเหนียวนะครับ ไม่พังทลายง่าย ดินเหนียวก็คือดินที่ นี่นะครับ เป็นดินที่แข็งนะครับ ดูนะเนี่ยแข็งคือมันไม่ใช่ทราย ถ้าเป็นทรายมันจะ ตกหล่นหรือว่ามีฝุ่นมาแล้วนะครับ อันนี้เรียกว่าดินเหนียว นะครับ ข้อดีของดินเหนียวของการขุดช่วงนี้นะครับ ก็คือมันจะไม่พังทลายเจอฝนนะครับ หรือว่าเจอพายุฝนเข้ามาเจอแดดเจอฝนเนี่ย ขอบบ่อเราจะไม่พังถล่มนะครับ มันจะมีรอยเส้นฝนเป็นเรื่องปกติ ข้อดีของการขุดโคกหนองนาบ้านสวนหน้าฝนนะครับ คือเราสามารถที่จะมีน้ำเก็บไว้ใช้ ตอนฤดูแล้งได้ นะครับ แต่เราต้องเลือกนะ มีหลายแปลงที่อยากให้ผมไปขุดเลย ไปสำรวจแล้วมันให้ไปขุดเลยนะ เป็นที่ดอนสูง ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมแน่นอน แต่พอไปดูพื้นที่แล้วเป็นดินทรายเราก็ยังไม่รับนะครับ แต่ถ้าเป็นดินเหนียวแบบนี้นะครับ ยอมรับเลยว่างานมันอาจจะดูไม่เนียนไม่ดีที่สุด พอเวลาเจอฝนนะครับ เข้าไปเนี่ยเดี๋ยวดินมันจะสมาน เดี๋ยวดินมันจะยุบลงไปอีกประมาณสิบเซนนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะสมานกันสวยงาม แล้วก็มิกดินผสมดินไปในตัว ก็คือจะทำให้ดินเนี่ยสามารถที่จะ ใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูแล้งเนี่ยบางทีเราขุดสวยจริงนะ แต่พอเวลาเจอฝนหรือว่าไม่มีน้ำมาเติมเนี่ยบางที ดินมันก็กัดเซาะได้นะครับ มันไม่เหมือนหน้าฝนหน้าฝนเนี่ยดินมันจะอุ้มน้ำมันจะแน่น คือปีหน้าเราสามารถสร้างบ้านได้เลย สังเกตเลยนะครับว่าช่วงที่เราถมที่สร้างบ้านใหม่ๆเนี่ยจุดที่เราสร้างบ้านเนี่ยเราต้องเอาน้ำไปรดเพื่อให้ดินมันเซ็ตตัว แต่แปลงตรงนี้คือเราไม่ต้องรดน้ำฝนรดน้ำให้เรา ดินจะยุบลงอีกหน่อยเพื่อให้พื้นที่เซ็ตตัว ปีหน้าเนี่ยเราสามารถที่จะเพาะปลูกหรือว่าปลูกสร้างที่พักอาศัยได้เลย เพราะดินมันจะแน่นขึ้นนะครับ เดี๋ยวธรรมชาติ จะบำบัดปรับสภาพดินในตัวของมันเองนะครับ